กำลังช้างสารสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์เหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ประสบปัญหาเหนื่อยง่าย ออกกำลังกายอย่างหนัก รวมไปถึงปัญหาสมรรถภาพทางเพศของเพศชายครับสรรพคุณของสมุนไพรกำลังช้างสารนะครับ สมุนไพรกำลังช้างสารของเรานะครับ จะเข้าไปช่วยบำรุงและเพิ่มกำลังให้กับคุณผู้ชาย ช่วยให้ร่างกายไม่เหนื่อยง่ายจากการทำงาน และการออกกำลังกายอย่างหนัก ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้อวัยวะเพศชายแข็งตัว และยังช่วยลดปัญหาภาวะมีบุตรยากด้วยครับ ส่วนประกอบหลักของสมุนไพรกำลังช้างสารประกอบไปด้วยกำลังช้างสาร กระชายดำ กาวเครือแดง กำลังวัวเถลิง กำลังหนุมาน กำลังเสือโคร่ง เปลือกตะโกนา และเปลือกทิ้งถ่อนครับ วิธีการรับประทานสมุนไพรกำลังช้างสาร ชนิดแคปซูล ทานครั้งละ 2 แคปซูล เช้าเย็นก่อนอาหาร ชนิดน้ำ ทานครั้งละ 1 แก้วตวง เช้าเย็นก่อนอาหาร เช่นกันครับ ข้อควรระวังในการรับประทาน เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี ไม่ควรรับประทานครับ จุดเด่นของเรานะครับ เนื่องจากสินค้าของเราเป็นสมุนไพร 100% ทำให้ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย แถมยังมีชนิดแคปซูล ทานง่ายพกพาสะดวก ชนิดน้ำ มีรสชาติหวาน ทานง่ายเช่นกันครับ